ค่ะเรามาพูดคุยกับน้องม.1กันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้น้องแนะนำตัวก่อนค่ะว่าน้องชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุจันทราแสงชัย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะพี่จะมาสอบถามน้องเกี่ยวกับเรื่องไผ่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องกำลังศึกษา เรื่องอะไรอยู่คะ
เรื่องประวัติความเป็นมาของไผ่ค่ะ
น้องเอาข้อมูลมาค่ะ น้องนำข้อมูลมาจากแหล่งใดคะ
ก็คือเราจะนำข้อมูลมาจากหนังสือหรือไม่ก็อินเทอร์เน็ตค่ะ
น้องมีวิธีการเขียนรูปเล่มรายงานค่ะ โดยอ้างอิงจากประวัติศาสตร์ ให้เป็นรูปเล่มอะค่ะ น้องมีขั้นตอนยังไงคะ
โดยเราจะอ้างอิงหลักการทางประวัติศาสตร์ 5 ข้อค่ะ คือ หลักการและเหตุผล อย่างที่ 2 นะคะ วัตถุประสงค์ของการศึกษา อย่างที่ 3 ประโยชน์ของการทำรายงานประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วก็อย่างที่ 4 ขั้นตอนการทางประวัติศาสตร์ แล้วก็อย่างที่ 5 คือ การรวบรวมหลักฐาน จากการสืบค้นค่ะ
ค่ะ แล้วไผ่ที่น้องกำลังศึกษาอยู่ค่ะ ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ชนิดคะ
มีทั้งหมด 8 ชนิดค่ะ
แล้วทั้ง8ชนิดนะคะมีอะไรบ้างคะ
ก็คืออย่างแรกก็คือ ไผ่ตรง ไผ่หวาน ไผ่ซาง แล้วก็ไผ่เปาะ ไผ่หมากพลูไผ่กิมซุง ไผ่รวก
และรูปเล่มรายงานที่น้องได้ทำมาค่ะ มันมีประโยชน์กับเรายังไงบ้างคะ
คือทำให้เรารู้ประวัติความเป็นมาของไผ่ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันจะทำให้เรารู้ประโยชน์ของไผ่แต่ละชนิดด้วยค่ะ
ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูล ที่น้องได้ให้สัมภาษณ์วันนี้นะคะ